น้องฮานะนี่ค่ะ พี่เซฟตี้เขาฝากขนมมาให้ค่ะ ขอบคุณใหม่ พูดว่าไงคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วลองทานดูแล้วว่าอร่อยไหมอ่ะน้องฮานะทานแล้วบอกคุณแม่ด้วยนะ
ค่ะ แม่เปิดให้น้องหน่อยค่ะ อร่อยค่ะ
อร่อยมากไหมคะ
ค่ะ
โอ้ย ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ไม่กินไหมคะ
ก็แม่ไม่ทานนะคะ ให้น้องฮานะทานคนเดียวเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ดูหน้าทำหน้ายังไงนะคะ ฟินไหมคะ <laughs> อร่อยไหมคะ
ได้ค่ะ